คลิปนี้มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีสิงห์กันบ้างนะทุกคน ชาวสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ภาพรวมจะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ดาวเปลี่ยนกันก่อนเลยนะ ดาวมฤตยูในภพเรือนกัมมะนะครับ เกี่ยวกับหน้าที่การงานของชาวสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะครับ ดาวมฤตยูนี่อยู่ประมาณ7ปีนะนี่ก็ผ่านมาประมาณ2ปีแล้วเหลือประมาณ 4-5 ปีนะ ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานได้สำหรับใครที่ไม่เปลี่ยนงานก็อาจจะเรียนรู้เพิ่มเติมหาความรู้เพื่อนำมา ใส่ในการงานเอาเทคโนโลยีเอา AI เอานวัตกรรมใหม่ๆนะอาจจะเอางานเราไปสู่ในโลกออนไลน์มากขึ้นนำเสนองาน ให้มัน กว้างขึ้นนะอันนี้ก็เป็นการปรับปรุงงานให้มันทันยุคทันสมัย ของชาวสิงห์แล้วนะครับใครที่ยังไม่คิดก็เริ่มทำได้แล้ว นะใครที่ทำแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ทีนี้มาดูดาวพฤหัสนะครับทุกคน ดาวพฤหัสของชาวสิงห์เนี่ยมาจากภพเรือนปุตตะแล้วก็ไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุตรบริวารก็ได้นะในช่วงนี้อาจจะบุตรบริวารอาจจะสร้างปัญหาให้กับเรานะใครที่มีลูกน้องก็อาจจะปวดหัวกับลูกน้องหน่อย นะครับหรือไม่ลูกหลาน มีเกณฑ์ห่างกับเราอาจจะไปศึกษาไปเรียนต่อ นะครับไป เรียนต่อในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ นะครับหรือไม่ใครที่ ทำธุรกิจค้าขายอาจจะเพิ่มเติมภพวินาศมันเกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้นะอาจจะมาทำธุรกิจในทางออนไลน์มากขึ้นนะครับแล้วก็ ดาวพฤหัสเนี่ยยังมาจากภพเรือนสุภะด้วยนะครับสุภะไปอยู่ในวินาศเนี่ยก็ความเจริญเติบโตนะมันจะมักจะมาจากช่องทาง ออนไลน์ต่างถิ่นต่างแดนนะครับเพราะฉะนั้น พี่ตี๋ชอบพูดตลอดเลยว่าพยายามศึกษาออนไลน์ให้มากขึ้น นะเราอาจจะไม่ได้ไปต่างประเทศเราอาจจะไม่ได้ไป ไกลๆแต่ว่าออนไลน์เนี่ยมันอยู่ในมือเรานะเราสามารถที่จะเข้าถึงออนไลน์ได้ทุกคนแล้วก็แบบง่ายๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของออนไลน์ให้มากๆนะครับ <coughs> ทีนี้ มาดูดาวเสาร์กันบ้างดาวเสาร์นี่มาจากภพเรือนอรินะไปอยู่ในภพเรือนปัตตนิ ดาวเสาร์เนี่ยเขาเดินถอยหลังมานะก่อนหน้านี้เคยอยู่ที่ ดาวเสาร์เคยมาเล็งลัคนาชาวสิงห์มาแล้วประมาณ2ปีเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักดาวเสาร์อ่ะใครที่ผ่าน2ปีนี้มาได้นะแล้วตอนนี้ดาวเสาร์ถอยหลังมาเล็งลัคนาอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับใครที่ผ่าน2ปีที่ดาวเสาร์เล็ง นะแล้วก็ดาวเสาร์ถอยหลังมาครั้งนี้ ไม่ต้องกลัวเรื่องของความรักสามารถผ่านไปได้สบายๆ นะ เพราะว่า2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันหนักหนาสาหัสอยู่แล้ว นะครับแล้วยิ่งตอนนี้ดาวราหูโคจรมาเป็นเกษตรนะปัตตนิเป็นเกษตรแล้วก็มีดาวเสาร์ถอยหลังมาอยู่ร่วมกันเป็นคู่มิตรนะ อาจจะมีขัดแย้งกันบ้างแหละแต่ว่ามันเป็นคู่มิตรไงมันเข้าใจกันแล้วก็มันสามารถไปด้วยกันได้นะครับเผลอๆสนับสนุนกันด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรัก นะ ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะทุกคน ดาวเดือนเนี่ยตั้งแต่ดาวตัวตนเลยนะ ดาวตัวตนของชาว ดาวตัวตนของชาว สิงห์นะครับ มาอยู่ในภพเรือนกระดุมพระนั่นหมายความว่า ชาวสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะโฟกัสเรื่องของการเงินเป็นพิเศษในเดือนตุลาคมนะ ค่อนข้างที่จะโฟกัสเรื่องของการเงินเป็นพิเศษขยันหาเงินมองหาช่องทางทุกอย่างให้เป็นเงินเป็นทอง นะ ก็อย่าหักโหมจนเกินไปนะครับแล้วก็ เรื่องของการเงินเนี่ยดาวพุธนะโคจรไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะนะดาวพุธมาจาก ภพกระดุมพระแล้วก็ลาภะด้วยโชคลาภนะครับเงินทองนะ มักจะมาจากสังคมเพื่อนฝูงการเดินทางการศึกษาเรียนรู้นะครับอาจจะไม่ใช่การเสี่ยงโชคก็ได้แต่ยิ่งเราศึกษาเรียนรู้มากขึ้นเท่าไหร่มันก็จะยิ่งมีโอกาส สร้างรายได้ให้กับเรามากเท่านั้นเพราะฉะนั้น ในเดือนตุลาคมเนี่ยชาวสิงห์ถ้าเกิดอยากจะเรียนอะไรให้เรียนนะอย่าไปดีรอนะถ้าเกิดมีโอกาสเรียนรู้เพิ่มเติมหาความรู้เพิ่มเติม ตรงนี้มันจะช่วยพัฒนาเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับตัวเราเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการงานกันบ้าง การงานของชาวสิงห์ก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์มาจากภพเรือนกัมมะแล้วก็สหัชชะ แล้วก็ในเดือนตุลาคมดาวศุกร์มาทับลัคนาด้วยนะครับกัมมะทับลัคนาก็แน่นอนนะครับงานมาทับตัว นะ มีงานเข้ามาแน่นอนนะและสหัชชะมาทับตัวเนี่ยเผลอๆเนี่ย เพื่อนเอางานมาให้นะบางทีอยู่เฉยๆเนี่ยเพื่อนเอางานมาให้เรานะไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปวิ่งหางานอยู่ดีงานก็มาหาเราเพื่อนก็มาหาเรา แต่ที่สำคัญเราอ่ะต้องหาความรู้เพิ่มเติมนะบางทีเพื่อนเอางานมาให้เราแต่ว่าเราความสามารถไม่ถึงมันก็ เสียโอกาสใช่ไหมเพราะฉะนั้น ชาวสิงห์พยายามหาความรู้เพิ่มเติมนะครับณตอนนี้ดาวมฤตยูในภพเรือนกัมมะนั่นคือเทคโนโลยีความทันสมัย เราต้องปรับตัวให้ทันโลกนะไม่งั้นมันจะเหนื่อยนะครับ ถ้าเกิดเราปรับตัวให้ทันนะโอกาสเข้ามาเราก็คว้าไว้ได้นะนี่คือเรื่องของการงานของชาวสิงห์นะ มาดูอีกเรื่องนึงของความรักนะครับความรักของชาวสิงห์ดาวราหูพี่ตี๋พูดไปแล้วนะดาวราหูเล็งลัคนานะครับมันตกเกณฑ์พินทุบาทนะเพียงแต่ว่า เป็นดาวปัตตนิแล้วก็เป็นเกษตร สำหรับคนโสดนะ ดาวราหูเล็งรักแล้วก็เป็นเกษตรเนี่ยมีโอกาสพบเจอเพศตรงข้าม แต่ด้วยความที่เป็นพินทุบาทนะครับก็ต้อง ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับ อารมณ์นะอย่ารีบร้อนนะอย่าพึ่งรีบร้อนในความสัมพันธ์ค่อยๆคบค่อยๆดูกันไปก่อนนะในช่วงนี้อาจจะ เหมือนกับว่า มัน ราหูอะราหูมันเกี่ยวกับกิเลสนะ ในช่วงนี้อาจจะมีความต้องการแบบอยากจะมีแฟนอยากจะมีอะไรแล้วพอมีคนเข้ามาก็รีบร้อนตัดสินใจ อาจจะผิดหวังได้นะเพราะว่าราหูเล็งแล้วก็เสาเล็งด้วยนะครับ ค่อยๆคบกันไปก่อนไม่ต้องรีบร้อนนะให้ดาวเขาย้ายไปก่อนถ้าเกิดดาวย้ายไปประมาณปีหน้าแล้วยังคบกันต่ออันนั้นนะไปต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ คบกันไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อน คนที่มีคู่แล้วดาวราหูเล็งนะความเป็นคู่ครองเนี่ยจะมีความ เข้าใจกันมากขึ้น นะถึงจะมีดาวเสาร์อยู่ด้วยแต่ก็อยู่กับราหูอ่ะเป็นคู่มิตรเผลอๆก็ สนับสนุนกันเรื่องของการงานมากขึ้นนะครับนี่คือเรื่องของความรักชาวสิงห์เนาะ มาดูดาวอังคารกันบ้างครับดาวอังคารมาจากภพเรือนพันธุแล้วก็ไปอยู่ในเรือนสหัชชะนะครับ ในช่วงนี้ติดต่อสื่อสารกับครอบครัวมากขึ้นนะบางคนอาจจะ เหมือนกับว่า มีบ้านต่างจังหวัดอะไรเงี้ยอาจจะเดินทางกลับบ้านบ่อยขึ้น พบปะพี่น้องพบปะครอบครัวมากขึ้น ดูแลบ้านมากขึ้นมีความผูกพันกับบ้านมากขึ้นดีกว่าในช่วงนี้นะในช่วงเดือนตุลาคมนะครับพันธุยังมาจากภพเรือนสุภะด้วย นะครับสุภะไปอยู่สหัชชะเนี่ย ก็คือการติดต่อการเดินทางการสื่อสารจะนำพาความสำเร็จมาให้ชาวสิงห์ นะก็วนกลับมาเรื่องเดิม นะชาวสิงห์ต้องพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะในเดือนตุลาคมเนี่ยมีโอกาสเติบโตแน่นอน นะครับสรุปก็คือ เรื่องของการงาน นะการงานมาทับตัวเนี่ยชาวสิงห์เดือนตุลาคมเนี่ยเตรียมตัวนะ เตรียมตัวแบบ ได้งาน คนที่ตกงานมีโอกาสได้งานคนที่มีงานอาจจะมีงานเพิ่ม แต่ก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเองด้วยนะไม่งั้นมัน โอกาสมาแล้วมันคว้าไว้ไม่ได้นะครับแล้วก็เรื่องของความรักที่ต้องระวังนะอย่าพึ่งหน้ามืดตามัวนะครับ เจอใครที่ถูกใจค่อยๆคบค่อยๆดูกันไปก่อน นะไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนะครับ ดูดวงให้สนุกนะ แล้วก็มีความสุขในทุกวันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ